ป๊าด
อย่างมึง
อันบักหอยมึงอ่ะ
เออ
คือแซ่บทว่าบักหำ มึงไปเอามาแต่ใส่วะ
มึงบ่มีตาดีบักหอยหน้าบักห่านี่กูก็ต้องไปเอามาจากหน้าตัวมึงใส่กูปีนเขาปีนผามาบ่ ว่าแต่มึงเอาอย่างมาปั่นมูกันในบักขี้งก
นี่ แต่ว่าของกูน่ะ มันหายากเด้
เฮ้ยอหย่างวะ
เอา เอาไปกิน
ป้าดเป็นกี่ของบัก
หายากแล้วมึงลองหาเบิ่งเอา หาพอบ่
หมานมึงใส่ของมึง กูว่าของ
ก็กูบอกมึงอยู่ว่ามันเป็นของหายากมึงสิหาพ่อได้จังใดว่าบักหาม
บักหมานบักหางตัวกู ไปซ่อนแก้วซ่อนแก้วเอ้ยมาขี่ตัวเนี่ยของหายอ่ะโอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ยบักหา
แต่ว่า
เอาท่านมึงอะไรเฮ็ดเวียกที่น้องกูเนาะ มึงเมามึงสี่ตัวมึงหัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
บอกบอก ตื่นเบิด
กินเข้าไป มวนคักเนาะของมึงเนาะกินมัดมึงมัดเว้น
ดีครับ เสื่องแล้วครับ
ได้อยู่
โอ้ยตายตายตายจ้างพวกมึงมาเฮ็ดหยังกูจ้างพวกมึงมากินเหล้าบ่โอ้ยคำแล้วแทนที่จะพากันฟ้าวเมื่อนอนหมูกูบ่แม่นตายหมดแล้วบ่เอากูถามอีหลี
ไอ้ อ๋อ บอกบอก
ยังยังยัง
ยังอยู่อยู่
มึง
คันหมูกูตายกูจะเอาชีวิตผมมึงเลย นี่มึงเห็นอยู่บ่นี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 ่
ที่ไหนครับคุณ
เอาไปให้หมูกินมาอื่น
อืม
หมูสิได้โตใหญ่ๆงามๆสิได้พันธุ์ดีๆ
ตาคือบ่ดี ฮะ
ตามึงกูฟาดโอ้ยบอกห่านี่เว้ย
บอกคุณนาย
อย่าเล่น
ผมเสียดายของ
มันเป็นหมูเหล่นมันเป็นหมูมึงอยู่ถลึงกูเด้อเดี๋ยวกูสิเศร้าจากพวกมึงอยู่เศร้าอย่า
ผม เสียดายของครับ
มึงมึง คุณนายน่ะ โอ้ยเนื้อหนังมันสาแน่นป้านว่ะ
อู้ บึ้มบึ้มเลยเหรอมึง
ขนาดเราใส่เสื้อผ้ายังปานเหนียว เราเอาใส่เสื้อผ้านะสิขนาดไหน
มึงนึกภาพตอนแบบคุณนายบ่ใส่อีหยังเลยนะ
อ่า
ขาวๆจุนพูนจุนพูนอุปุอุปุอยู่เป็นพุ่มๆน่ะคือหญ้านี่ทงหน้ายังไงของเราน่ะโอ้
เฮ้ย
มันฟิน
อุ้ย
อันโดยเฉพาะตรง ตรงเฮ้ย กูสาบานเลยว่ากูน่ะเห็นของคุณนายมาเบิดแล้ว มันเป็นจังซี่เอาหูมา
นะ
นี่แหละ คุณนาย คุณนาย คุณนายอาบน้ำ โอ้ย ได้มองแล้วข้าวนี่ โอ้ยคือขาวอยู่บนโพนแต่น้องคุณนายคุณนาย เบิ่งคุณเอาเงาเอาเงา โอ้ทงหน้าทงเนาะ โอ้ย ใจบอกใจบอกมันจิตจิตรู้สึกว่าตาย
โอ้ บักหมาน
เนี่ย
กูละนับถือมึงอีหลีมึงนี่ถือว่าเป็นคนมีวาสนาคนหนึ่งเลยนะที่จะเห็นของคุณนาย บอแมนว่าไผก็ได้ที่จะได้เห็นของคุณนายง่ายๆนะ
เออ กูก็คิดแบบมึงจังสั่นละ
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงสิหายเห็นอย่างนี้
มันยังบ่จบ
อ้าว
โอ้ นาย คงหน้าไงที่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำเยิ้มน้ำเยิ้มไหลแล้วไหลแล้ว
แม่ แม่ แล้วละบอคืออาบโดนแท้ แม่ ยังบ่แล้วบ่ โอ้ยอีหยังคืออาบโดนแท้หนูสิฝากไปธุระ โอ้ย
โอ้ย
เร็วๆหนูสิฝากไปธุระ
มาเออแล้วแล้วไปไปไป โอ้ย โอ้
ไปฟ้าวๆไปแต่งตัวยังสิมัน
ย ไปถูกไปถูก เออถามเลยไปห้านี่แม่ใจห้อนใช่ไหม โอ้ยเปียกเลย
บักหวานบักจังลีจังเลยโอ้ย ว่าแม่จะได้ดี หอยผู้เฒ่ามึงกับโบเว่นเนาะโอ้
กูก็บอกโอ้เนาะ ว่านั่นน่ะ แม่คุณนาย
ตัวให้กูว่ามันแต่มึงโศกดิบโศกดีได้เห็นหอยงามๆ ที่แท้โคตรสวยเลยโอ้หอยผู้เฒ่า โอ้ยโอ้ย สร้างไห่มูกินเราดีกว่า โอ้ยบักสัว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะเราใช้สารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลและใช้ซูคราโรสที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่